สวัสดีครับผม ผมพี่เบิ้มวัวชนนะครับ วันนี้มาวิจารณ์คู่เอกที่สนามน้ำกระจายนะครับ ระหว่างลังสาดเพชรพยัคฆ์ไอ้ป๊อบอายนะครับ ชนกับแดงงามโชคนำชัยนะครับ มาฟังประวัติของลังสาดเพชรพยัคฆ์ไอ้ป๊อบอายนะครับ ไอ้ป๊อบอายชนมาแล้วสามครั้ง ชนะสามครั้ง ล่าสุดชนะที่สนามนานาชาติ ตัวนี้ชนประเภทฝีมือครบเครื่องครับ ประเภททิ่มหน้าใช้ปลายยอดดี ชนขึ้นแขวนไปบนนะครับ ประเภทใส่ปางทุบต่อกลางหนักนะครับ แทงให้เพื่อนพานะครับ ตั้งให้เพื่อนพา ลักเหวี่ยงต่อกลางหนัก ได้จังหวะเดินทุบเดินต่อนะครับ ประเภทชนดี ครบเครื่อง ทีมใหญ่นะครับ ใครสนใจอยากได้ทีเด็ดข้อมูลวัวชน ข่าวสารวัวชนนะครับ อยากได้กลุ่มลงทุน กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยพี่น้องสมาชิกนะ นะครับ อย่าช้า อย่าช้าเด็ดขาดพี่น้องสมาชิกนะครับ มาฟังประวัติตัวแดง แดงโชคนำชัยนะครับ ตัวนี้ชนะมาหนึ่งครั้ง ล่าสุดชนะที่สิงหนคร ตัวนี้ก็ชนประเภทครบเครื่อง ชนละเอียด รอจังหวะสองดีนะครับ หัวตรงมีแทง มีใช้ปลายยอดดีนะครับ ประเภทกาบคอต่อกลางเหนียวแน่นนะครับ ลักแขวนลักทุบดีนะครับ รอจังหวะสองดี พอฉวยกลางต่อหนักต่อแรง ชนดี ทีมใหญ่นะครับ ทีมใหญ่เหมือนกัน คู่นี้มันแน่นอน สุดยอดพี่น้องสมาชิกนะ ไม่ควรพลาด ใครสนใจอยากได้กลุ่มน่าลงทุนนะครับ กดลิงก์หน้า TikTok ได้เลยครับพี่น้องสมาชิก